สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee By Tarot นะคะ วันนี้เราจะมา Pick a Deck กันในหัวข้อ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ แม่หมอมีสาม deck ให้เลือกเช่นเคยค่ะ เริ่มจากซ้ายมือนะคะ deck ที่หนึ่งค่ะ deck ที่สอง และก็ deck ที่สาม เลือก deck ที่ดึงดูดสายตาหรือดึงดูดความรู้สึกของคุณให้มากที่สุดหากจิตไม่นิ่งอย่าเพิ่งเลือกนะคะ หากจิตลังเลให้คุณเอาความรู้สึกแวบแรกนะคะ อย่าลืมนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านไพ่ โดยภาพรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ พลังงานนี้อาจเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะคะ คุณขาเนาะ เอาละค่ะ ถ้าคุณต้องการเวลาเพิ่มให้คุณหยุดวิดีโอไว้ก่อนอย่าเพิ่งเลือกนะคะ เอาละค่ะ เลือกกองเดียวนะคะ แต่ถ้าคุณเข้ามาฟังเพื่อความเพลิดเพลิน เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อความสนุกสนานก็ยินดีนะคะ เอาละ แม่หมอจะไปเริ่มกองที่หนึ่งนะคะ มาค่ะ สวัสดีค่ะ คนกองที่หนึ่ง หวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะลูกดวง ท่านเก่าและท่านใหม่ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆในโลกใบนี้ แม่หมอบียินดีต้อนรับนะคะมาเดี๋ยวเรามาตามหัวข้อกันเลยนะคะ ว่าคนที่คุณถามถึงตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะอ่าเป็นไพ่ของเด็กถือไม้เท้าขึ้นมานะคะ เขาก็อยากจะเรียนรู้ อยากจะศึกษานิสัยใจคอของคุณนะคะ อยากจะอ่าอยากจะรู้ความเป็นมาเป็นไปของคุณก็ได้นะคะ คุณคะเนาะ และไพ่ของราชินีถือดาบขึ้นมา เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนตรง เป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่มีเหตุผลมากๆนะคะ คุณก็ดุเหมือนกันนะคะ ราชินีถือดาบขึ้นมานะคะ คุณอาจจะตัดเขาไปนะคะ คุณขาเนาะ เขารู้สึกว่าคุณตัดเขาไปจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ คุณอาจจะบล็อกกันนะคะ หรือคุณนั่นแหละบล็อกเขานะคะ คุณ แล้วไพ่สองถ้วยขึ้นมานะคะ คุณ เขาคนนี้ยังรักคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะตัดความสัมพันธ์นี้ไป คุณจะบล็อกเขาไป เขาคนนี้ก็ยังมีใจให้กับคุณอยู่ เขาคนนี้ยังรักคุณอยู่นะคะ สองถ้วยขึ้นนะคะ เป็นความรู้สึกที่พิเศษนะคะ คุณคือคนพิเศษสำหรับเขานะคะ คุณ ไพ่ของ The World นะคะอ่าแปลว่าคุณสองคนได้ห่างไกลกัน ได้อ่า ไกลกันน่ะนะคะ หรือไม่กับใครบางคนก็รักออนไลน์ รักทางไกลนะคะ คุณขาเนาะ ไพ่ The World คือเขาก็มีความรู้สึกกับคุณเยอะเหมือนกันนะคะ อีกอีกแง่มุมคือมีความรู้สึกกับคุณเยอะมากค่ะคุณนะ The World กับสองถ้วยติดกันนะคะ แปลว่าความรู้สึกเขาค่อนข้างที่จะมีมากนะคะ มากๆนะคะที่ให้กับคุณนะคะ คุณขาเนาะ คิงเหรียญเขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยพูดอะไรนะคะ ไม่ได้ทำตามอะไร ไม่ได้ทำตามอารมณ์เนาะ ในความในความรักที่เขามีให้กับคุณนะคะ คุณค่ะเนาะ เขาคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ ทำอะไรช้าในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณค่ะเนาะ เป็นคนที่นิ่งๆ เป็นคนที่ช้านะคะ แต่การที่เขาทำอะไรช้า เขาก็ยังมั่นคงในรัก มั่นคงในความรู้สึกอยู่นะคะคุณ มาดูสิคะ สองเหรียญนะคะ ยังประคองไว้อยู่นะคะ ยัง ยัง ยังไม่ไปไหนความรู้สึกนี้นะคะ ยังเก็บคุณไว้อยู่ค่ะคุณ ถึงแม้ว่าเขาจะมีอีโก้นะคะ เออ เขาก็ยังเก็บความรู้สึกดีๆที่มีให้กับคุณอยู่นะคะ คุณอาจจะดีลกับคนที่เป็นต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษากับคุณนะคะ หรือไม่คุณอาจจะดีลกับคนที่เป็นเจ้านายของคุณ หรือคุณเป็นเจ้านายของเขานะคะ คนคนนี้นิ่งนะคะ วางตัว วางฟอร์มนะคะ <laughs> คุณเป็นคนที่มีฟอร์มค่ะ คุณไม่ค่อยยอมใครนะ คนคนนี้นะคะ แต่คิงถือถ้วยขึ้นมาค่ะ คุณได้ใจเขาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เขารักคุณนะคะ เขามีใจให้กับคุณ เขารักคุณนะคะ คุณสองถ้วยขยายเป็นไพ่ของคิงถือถ้วยขึ้นมาแบบนี้นะคะ แปลว่าคนคนนี้ถึงแม้ว่าคุณห่างกันไปนะคะ ไกลกันนะคะ เขายังรักคุณอยู่นะคะ โอ้โห คุณ มาดูสิคะ ตอนนี้นะคะ สิบเหรียญนะคุณ โอ้โห คุณเขาคนนี้อยากจะมีครอบครัวนะคะ ที่มั่งคั่งร่ำรวยไปกับคุณนะคะ อยากสร้างฐานะไปด้วยกันนะคะ คุณ อยากจะอยู่ด้วยกันแบบ มีเงินมีทองด้วยกันน่ะ เป็นคู่รักกันนะคะ อยากจะพัฒนานะ เขาคนนี้อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แต่ว่าเขาอาจจะ เป็นไปอย่างช้าๆนะคะ คุณ อืม เป็นไพ่สามถ้วยขึ้นมาค่ะ อยากจะเฉลิมฉลองนะคะ กับคุณนะคะ อยากจะ อยากให้คุณน่ะมีความสุขร่วมกับเขาก็ได้นะคะ คุณถ้าไพ่สามถ้วยขึ้นมานะ กับใครบางคนก็เจอกันในงานเลี้ยงงานสังสรรค์หรือเป็นเพื่อนกันนะคะ คุณนะ ความรักที่เขามีให้กับคุณมันเกินเพื่อนนะคะ มันมากกว่าเพื่อนธรรมดานะคะ คุณ ไพ่ของสี่ดาบค่ะ คือการ การนิ่งเนาะ กับใครบางคนนิ่งนะคะ คุณค่ะเนาะ ไพ่ของเจ็ดเหรียญเขามีความอดทนนะคะ มีความอดทนอดกลั้นนะ ในความรักความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คุณเขารู้สึกว่ามันนานนะคะ มันนานมันช้าเหลือเกินนะคะ อ่า กับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เขาคนนี้จะอดทนจะคอยคุณนะคะ แต่ไพ่ Tower ขึ้นมาค่ะคุณค่ะเนาะ กับใครบางคนนะคะ มีมีกระทบกระทั่งกันนะคะ มีความไม่เข้าใจกันนะคะ เขารู้สึกว่าทำไมคุณสองคนไม่เข้าใจกันนะคะคุณ อืมพอไพ่ Tower ขึ้นมานะ ไพ่ของหกเหรียญค่ะ เขาคนนี้นะคะ ต้องการนะคะ จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ คุณต้องการค่ะ แล้วก็เขาคนนี้นะคะ อยากจะช่วยเหลือคุณนะคะ เขาคนนี้อยากจะช่วยเหลือคุณค่ะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ของสี่กระทาขึ้นมานะคะ คนคนนี้ต้องการอยากจะสร้างฐานะไปกับคุณนะคะนะ หรือไม่นะคะ เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวที่มีมีมีเงินมีทอง ครอบครัวมีหลักมีฐานละ มีครอบครัวที่ที่มั่นคงนะคะ คุณ เขาคนนี้ที่จริงนะคะ เขาอยากจะพัฒนานะ อยากพัฒนาค่ะนะคะ คุณถามว่าจะพัฒนาต่อได้ไหมกับความรักความสัมพันธ์พัฒนาต่อได้นะคะ คุณคะเนาะ แล้วเขาจะคอยช่วยเหลือคุณ เขาจะคอย support คุณนะคะ คุณอ่าเพราะว่าพลังงานนะคะ แต่ว่าคนนี้อาจจะพัฒนาไปแบบช้าๆนะคะ เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ ค่อยๆเป็น step step ไปนะคะ คุณคุณจะอดทนรอเขาได้ไหม มันนานนะที่เราจะพัฒนา เป็นคู่รักนะคะ แต่คนนี้ก็คิดคิดจะเป็นคู่รักของคุณนั่นแหละนะคะ คุณอ่าเดี๋ยวแม่หมอขอดูไพ่ Oracle หน่อยสิ ขอดูไพ่ Oracle หน่อยค่ะ อือหือ คุณนะ คิดเนาะเขาคิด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 นะคะ แม่หมอคิดว่านะคะ กับใครบางคนนะคะ ไม่ค่อยอิสระเท่าไหร่หรือนะคะ เขาอยากให้คุณเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะคะ คุณนะอ่าคุณเขาอยากให้คุณอิสระหรือเขาอยากจะให้คุณเปิดโอกาสนะคะ ให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เรียนรู้กันไปนะคะ คุณและเขาต้อง ต้องเรียนรู้ต้องศึกษานิสัยใจคอนะคะ คุณอย่าปิดประตูนะคะ คุณค่ะเนาะอืม อย่าปิดประตูหัวใจของคุณนั่นแหละนะคะไพ่ Strength ขึ้นมานะคะอ่าเขายอมคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเขาไม่เคยยอมรับรักใคร หรือเขาไม่เคยรักใครนะคะ เขาก็รักคุณนี่แหละนะคะ Strength คือความที่แบบคุณอาจจะเป็นคนเก่งนะคะอ่าเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ คุณเอาเขาอยู่นะคะ เออเขาไม่เคยยอมใคร พอมาเจอคุณเขาก็ยอมรับนะคะ ว่าเขายอมคุณมากๆนะคะ คุณมาดูสิคะต่อไปค่ะ อืม ไพ่ของการเหมือน อ่า ทูตสวรรค์หรือการ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนดีหรือเป็นคนที่มี อ่า มีความ เป็นธรรมนะคะ อ่า แม่หมอมองเป็นแบบนั้นนะคะ คุณคะเนาะ ไพ่ของความยุติธรรม ไพ่ของความเป็นธรรม หรือไพ่แห่งคนดีนะคะ ไพ่แห่งของ ของการเป็นคนดีอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนดีมากๆนะคะ คุณ อืม แต่ก็ขอให้คุณนะคะ ขอให้คุณ อ่า เปิดประตูหัวใจรับเขาเข้ามานะคะ แล้วก็ศึกษานิสัยใจคอกันและกันนะคะ ถ้าคุณสองคนทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกัน หรือได้ห่างกันไป ก็ขอให้คุณนะคะ ใจเย็นๆนะคะ แล้วขอให้คุณเป็นเพื่อนกัน แล้วค่อยศึกษานิสัยใจคอกัน แล้วให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ คุณนะ อ่า <laughs> ความรู้สึกของเขาตอนนี้ก็มีคุณอยู่ในหัวจิตหัวใจอยู่นะคะ แต่บางครั้งกับบางคนนะคะ ก็จบกันไปแบบกระทันหันต้องห่างไกลกันไปนะคะ คุณนะ อ่า กับใครบางคนก็ไม่ได้ห่างกันหรอก ไม่ได้ไกลกัน แต่เพราะความที่เขามีอีโก้ใส่คุณนะคะ เขาอาจจะไม่ยอมคุณ เขาคนนี้อาจจะเอาแต่ใจตัวเองนะคะ คุณ แต่ความรู้สึกของเขาน่ะมีคุณอยู่ละ เขารักคุณนะคะ แต่เพียงแต่อีโก้ของเขามาค้ำคอของเขา ไม่ให้ ไม่ให้สื่อสารหรือไม่ให้ไม่ได้บอกความในใจหรือความรู้สึกที่มีให้กับคุณนะคะ แต่ลึกๆแล้วความรู้สึกของเขารักคุณนะคะ เอาละค่ะ จบก่อนค่ะ คลิปนี้นะคะ ถ้าตรงก็เก็บไว้ ถ้าไม่ตรงก็ไปเลือกกองใหม่นะคะ รับเอาพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เพราะว่านี่คือดวงโดยภาพรวมค่ะ ถ้าตรงทั้งหมดก็แปลว่าคลื่นพลังงานของคุณตรงกับแม่หมอนะคะ วันนี้แม่หมอไปก่อนค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คนกองที่สอง หวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ลูกดวงท่านเก่าและท่านใหม่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆ ในโลกใบนี้แม่หมอบียินดีต้อนรับนะคะมาตามหัวข้อกันเลยนะคะ ว่าตอนนี้คนที่คุณถามถึงเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ สตาร์ขึ้นมาค่ะ กับใครบางคนมีชื่อเสียงนะคะ คุณค่ะเนาะ ไม่ตัวคุณก็ตัวเขา เป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะนะคะ มีคนนับหน้าถือตาคุณนะคะ สตาร์เป็นดาวเลยค่ะคุณนะ เป็นนักร้อง เป็นดารานะคะ เป็นนักแสดงหรือเป็นดาวใน YouTube ก็ได้นะคะ เป็นยูทูบเบอร์ได้ค่ะคุณ อืม สตาร์ขึ้นมานะคะ สี่เหรียญค่ะ เขาคนนี้หึงคุณนะคะ เขาขี้หึงขี้หวงคุณนะคะ เขาเป็นห่วงคุณก็ได้นะคะ ในความรู้สึกนะคะ คุณ อือหื ม ไพ่ของเจ็ดถ้วยค่ะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีตัวเลือกเยอะแยะมากมายนะคะ มีอะไรทำเยอะแยะมากมายนะคะ มีคนเข้าหาเยอะนะคะ เป็นคนที่ช่างเลือก เป็นคนที่ มีความฝัน มีอะไรทำอ่ะคุณนะคะ คุณหรือไม่เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีคนเข้าหาคุณเยอะมากนะคะ คุณไพ่ Lover ขึ้นมาค่ะ คนคนนี้เขารักเขาชอบคุณ เขามีใจให้กับคุณนะคะ รักแรกพบค่ะ คุณเขารักคุณยามที่เขาเห็นคุณครั้งแรกเขาก็ชอบคุณเลยนะคะ มีความรักมีความปรารถนาค่ะนะคะ คุณขาเนาะว้าวคุณรักแรกพบนะคะ อ่า รักแรกยามสบตานะคะ คุณขา คนคนนี้นะคะเขารักคุณยามที่เจอคุณครั้งแรกนะคะ เป็นรักที่บริสุทธิ์ค่ะนะคะ Lover ขึ้นมานะคะ คุณขาเนาะยังเก็บความรู้สึกนี้ไว้อยู่ คนคนนี้เก็บความรู้สึกแล้วก็ฝันถึงคุณด้วยนะคะ ไม่ปล่อยความรู้สึกนี้ไปนะคะ Star สีเหรียญนะคะอ่าหกไม่ใช่หกสี <laughs> เจ็ดถ้วยนะคะ Lover ขึ้นมานะคะ แปลว่าคุณนะคะ เป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ เป็นคนที่เขาใฝ่ฝันหรือปรารถนามานานนะคะ คุณเป็นคนที่ perfect สำหรับเขามากนะคะ เป็นสเปคของเขาเลยแหละนะคะคุณ <laughs> ไพ่ของเอ่อ การตื่นรู้นะคะคุณนะ การตื่นรู้หรืออขอโอกาสนะคะคุณ เขาคนนี้ขอโอกาสนะคะอ่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะคุณ กับความรักความสัมพันธ์นะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ กับใครบางคนอยากจะพัฒนานะคะ กับความสัมพันธ์ของคุณค่ะนะคะ ไพ่ของสี่กระทาว้าวคุณ เขาอยากจะพัฒนานะคะ อยากจะอยู่ด้วยกับคุณนะคะ อยากจะสร้างหลักสร้างฐานไปกับคุณนะคะ ถึงขั้นแต่งงานนะคะพอไพ่ของสี่คทาขึ้นมา อยากจะลงหลักปักฐานด้วยกัน อยากจะอยู่บ้านชายคาเดียวกันนะคะ อยากจะแต่งงานให้มันถูกต้องตามจารีตตามประเพณีของเขานะคะ เขาฝันนะคะ ฝันอยากจะมีคุณนั่นแหละนะคะ อยู่ในชีวิตของเขานะคะ เพราะสี่คทา คือการพัฒนานะคะ ไพ่สองดาบค่ะ คุณ ถ้าคุณมีตัวเลือกนะคะ เขาขอคิดดูก่อนนะคะ ถ้าคุณมีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ โอ้ขอโทษค่ะ ถ้าคุณมีคนเข้าหาคุณเยอะ เขาขอเลือกก่อน เขาขอหยุดก่อนนะคะ เขาขอดูก่อนนะคะ หรือไม่ตัวคุณหรือตัวเขานะคะ มีคนเข้าหาเยอะเหมือนกันนะคะ ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขอรักแบบบริสุทธิ์ไปก่อนนะคะ Knight of Wands ค่ะ ยังเก็บความรู้สึกนี้ไว้อยู่นะคะ ไม่ไปไหนค่ะคุณ หนึ่งถ้วยขึ้นมาค่ะ ว้าว ความรักนะคะ ที่เขามอบให้กับคุณ มันเต็มนะคะ มันล้นค่ะ รักค่ะ รักที่บริสุทธิ์นะคะคุณ หรือไม่นะคะ กับใครบางคนอาจจะมีครอบครัวนะคะ เข้ามาวุ่นวายกับความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาก็เลยยังไม่ตัดสินใจอะไรนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะคุณ มาดูสิคะ ไพ่ Hermit ขึ้นมานะคะ คนคนนี้อาจจะนิ่งนะคะ ตอนนี้ขอนิ่งก่อนนะคะ ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ว้าว คุณที่เขานิ่งเงียบไปนะคะ ที่เขาไม่ได้ตัดสินใจอะไรนะคะ เขาก็มีความปรารถนาคุณเหลือเกินนะคะ Devil ขึ้นค่ะ มีความคิดนะคะ อยากจะได้ตัวคุณเหลือเกินนะคะ มีความลุ่มหลง มีความเสน่หาคุณอยู่ตรงนั้นนะคะ คุณไพ่ Devil คือเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ Lover กับ Devil ขึ้นแบบนี้ มีความที่ปรารถนาคุณเยอะเหลือเกินค่ะ เขารู้สึกว่าคุณสองคนมีเคมีตรงกันนะคะมัน spark กับคุณเหลือเกินนะคะ คุณ เออ คุณมาอาจจะมาเยียวยานะคะ เขาทำให้เขา รู้สึกดีก็ได้นะคะ ทำให้เขารู้สึกรักคุณ ต้องการตัวคุณเหลือเกินค่ะ คุณ ไพ่ของราชินีถือถ้วยขึ้นมาค่ะ การที่คุณให้ความรักกับเขา ให้ความปรารถนาดีกับเขานะคะ ทำให้เขา เอาคุณออกไม่ได้ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ คิดและพันธนาการถึงคุณค่ะ เขารับรู้ได้นะคะ ว่าคุณก็มีใจให้กับเขาค่ะ ราชินีถือถ้วยขึ้นมานะคะ คุณขา คุณเป็นคนอ่อนหวาน คุณเป็นคนอ่อนไหวนะคะ คุณเป็นคนที่จิตใจเมตตา มีจิตใจดีค่ะ เก้าถ้วยขึ้นค่ะ คุณ <laughs> คุณ คนคนนี้นะคะ หรือไม่ก็ตัวคุณนั่นแหละ เป็นคนเจ้าชู้กรุ้มกริ่ม เจ้าชู้นิ่ง เจ้าชู้เงียบนะคะ คุณขาเนาะ กับใครบางคนก็ชอบดื่มนะคะ คุณ ไนท์ถือถ้วยขึ้นมาค่ะ โอ้โห ความรู้สึกของเขาวันนี้นะคะ ตอนนี้ที่มีต่อคุณ มีความรู้สึกรัก มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณค่ะ คุณชอบเขา คุณรักเขา เขาก็รัก ก็ชอบคุณเช่นกันค่ะ ไม่ต่างอะไรไปจากเขาเลยนะคะ คุณมีใจตรงกันค่ะ คุณนะคะ คุณ อ่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะ ขอดูไพ่ Oracle หน่อยนะคะ ขอดูหน่อยสิคะ ความรู้สึก โอ้โห คุณ broken heart นะคะ คุณ คุณทำให้เขาเสียใจนะคะ คุณทำให้เขาเจ็บนะคะ คุณคะเนาะ ถ้าคุณมีเจ้าของหรือคุณมีตัวเลือก คุณอก <laughs> ขอโทษค่ะ คุณหักอกเขานะ โอ้โห คุณ เขารู้สึกเสียใจมากๆค่ะนะคะ ถ้าคุณไม่เลือกเขาก็ได้นะคะ คุณ อืม ไพ่ของการนิ่งนะคะ เหมือนไพ่ Hermit นะคะ นิ่งหรือรอเวลาที่เหมาะสมหรือความสัมพันธ์ของคุณและเขาพัฒนาช้านะคะ ต้องเป็นไปแบบช้าๆนะคะ คุณ ไพ่ The World ขึ้นมานะคะ คุณสองคนนะคะ กับใครบางคนก็ห่างไกลกันนะคะ เป็นความรักที่ ไกลกัน เป็นความรักที่ห่างกันนะคะ คุณขาเนาะ คุณขากับใครบางคนก็รักทางไกลนะคะ รักออนไลน์นะคะ คุณ โอ้ การที่คุณสองคนได้ห่างกันไปหรือ จากจรกันไปหรือแยกตัวไปนะคะ มันทำให้เขาเจ็บปวดหัวใจ มันทำให้หัวใจของเขานี่ เดาะเลยนะคะ คุณ broken heart ขึ้นมาแบบนี้นะคะ โอ้ เหมือนคนอกหักค่ะ ตอนนี้นะคะ เขาเหมือนคนอกหักนะคะ คุณ เอาละค่ะ ฟังคร่าวๆก่อนนะคะ ถ้าตรงก็เก็บไว้ ถ้าไม่ตรงก็โยนทิ้งไปนะคะ รับเอาพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆไปค่ะ หรือไม่คุณไม่ชอบกองนี้คุณไปไปเลือกกองใหม่ก็ได้นะคะ คุณค่ะเนาะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เพราะว่านี่คือดวงโดยภาพรวมค่ะ เอาละค่ะ วันนี้แม่หมอไปก่อนค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คนกองที่สามหวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะลูกดวงท่านเก่าและท่านใหม่ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆ ในโลกใบนี้แม่หมอบียินดีต้อนรับนะคะ มาเดี๋ยวเรามาตามหัวข้อกันเลยนะคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ไพ่ของ King of Wands ค่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีไฟในการทำงานนะคะ เป็นคนที่เซ็กซี่นะคะ คุณ โอ้ กับใครบางคนบ้างานนะคะ รักงานมากนะคะ คุณเอาจริงเอาจังกับการทำงานมากค่ะ คุณนะคะ โอ้โห เขาอยากเจอคุณนะคะ คนคนนี้เขาอยากพบอยากเจอคุณ อยากจะมาหา อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ ของคุณและเขานะคะ คุณ เขาอยากเจอคุณน่ะนะคะ อยากเห็นหน้าคุณนะคะ ถ้าคุณโสดนะคะ <laughs> คุณขาเนาะ เขาอยากจะมาหาคุณมากๆค่ะ คุณขาเนาะ ไพ่ของเก้าเหรียญนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่รักตัวเองนะคะ เป็นคนที่ใส่ใจตัวเอง เป็นคนที่หาเงินเก่ง หาเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ คุณเป็นคนรักอิสระนะคะ คุณนะ มาดูค่ะนะคะ โอ้ กับใครบางคนนี่นะคะ เดินทางต่างประเทศบ่อยเหลือเกินนะคะ ไปทำงานต่างประเทศนะคะ หรือ เขารู้สึกว่าคุณแตกต่างกันนะคะ แตกต่างแต่ความต่างนั้นเขาก็ชอบคุณนะคะ คุณกับใครบางคนดีลกับคนต่างชาตินะคะ คุณขาเนาะ ต่างภาษากับคุณนะคะ หรือไม่คนคนนี้ก็เป็นตำรวจนะคะ เป็นทหาร เป็นคนในเครื่องแบบนะคะ เป็นนักเรียนนอกได้ด้วยนะคะ หรือไม่เขาคนนี้นะคะ ทำงานเกี่ยวกับข้าราชการนะคะ อ่า เป็นทหารได้ค่ะคุณ มาดูสิคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดุเหมือนกันนะคะ มีความชัดเจนนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะ คุณขาเนาะ อ่า มาดูสิคะ โอ้โห คุณไนท์ถือถ้วยขึ้นมานะคะ คนคนนี้เขาชอบเขารักคุณนะคะ เขามีใจให้กับคุณค่ะคุณ เขาชอบคุณมากๆนะคะ อยากจะมามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ อยากจะมามอบความรักให้กับคุณนะคะ คุณราชินีถือถ้วยขึ้นมาค่ะ คุณก็รักเขา เขาก็รักคุณนั่นแหละนะคะ มีใจให้กับกันและกันนะคะ คุณเขารู้ได้นะคะ เอาขอโทษค่ะ เขารับรู้ได้ถึงความรู้สึกของคุณที่มีกับเขานะคะ ที่มีให้กับเขานั่นแหละนะคะ คุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนอ่อนหวานนะคะ คุณเป็นคนที่เซนซิทีฟเหมือนกันนะคะ คุณค่ะเนาะ เขารู้สึกว่าคุณมีใจให้กับเขา แต่คุณก็ ตัดความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอาจจะทำสิ่งที่ถูกต้องนะคะ คุณก็สร้างกำแพงของคุณขึ้นมา คุณก็ดันเขาออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ กับใครบางคนนะคะ ไม่ใช่ทุกคนเสมอไปนะคะ คุณขาเนาะ เขาไม่เข้าใจในความรู้สึกของคุณนะคะ บางครั้งนะคะ ทำไมคุณมีใจให้กับเขา ทำไมคุณถึง ดันเขาออกนะคะ คุณกับใครบางคนที่แม่หมอบอกนะคะ พยายามผลักคุณออกนะคะ จากความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็ได้นะคะ คุณ อาจจะเป็นเพราะว่าที่เขาผลัก คุณออกจากความสัมพันธ์นี้ เขาอาจจะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แต่ความรู้สึกเขารักคุณนะ มีความรักให้กับคุณค่ะ คุณ หรือไม่นะคะ เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณนะคะ คุณนะ เขารู้สึกว่าต่ำต้อยด้อยค่า ไม่คู่ควรกับคุณ หรือคุณสมควรที่จะได้คนดีกว่าเขานะคะ คุณ ไพ่ Hermit ขึ้นมานะคะ เขาคนนี้ก็เลยต้องนิ่งนะคะ คุณ หรือไม่เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ อ่า นะ ชอบอยู่คนเดียวไม่สุงสิงกับใครนะคะ คุณ มี มี รักอิสระนะคะ ไพ่ของหกดาบขึ้นมานะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เดินทางบ่อยนะคะ คุณไม่ตัวคุณก็ตัวเขานะคะ ไพ่ของเด็กถือดาบค่ะ คนคนนี้ส่องคุณนะคะ เขาดูเขาส่องเขาดูพฤติกรรมของคุณอยู่นะคะ หรือไม่เขาก็สืบเรื่องราวของคุณนะคะ ว่าคุณเป็นมายังไงนะคะ ถึงห่างกันไปนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาอาจจะไกลห่างกันหรือห่างกันไปแล้วนะคะ คุณค่ะเนาะ หรือไม่กับใครบางคนก็รักออนไลน์ รักทางไกลนะคะ ไพ่ Devil ขึ้นมาค่ะ Devil ขึ้นนะคะ ความปรารถนาของเขายังมีให้กับคุณอยู่นะคะ ยังคิดถึงคุณนะคะ ยังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ถึงแม้ว่าคุณสองคนจะไกลกันนะคะ ห่างกันไปนะคะ คนละซีกโลกก็ได้นะคะ กับใครบางคนนะคะ เขายังมีความปรารถนา ถึงคุณอยู่นะคะ Devil ขึ้นนะคะ คุณไพ่ของหกคาถาเป็นไพ่ใต้สำรับนะคะ เขาคนนี้อยากจะได้ใจคุณ อยากชนะใจคุณนะคะ หรือไม่เขาคนนี้นะคะ ตอนนี้เขาก็คิดถึงคุณมากๆนะคะ นะคะ คุณพันธนาการถึงคุณนะคะ อยากได้ตัวคุณ อยากมาหาคุณนะคะ คนคนนี้อยากจะมาหาคุณ คุณรู้ไหม ถ้าเขามาหาคุณ เขาก็อยากจะมีอะไรกับคุณนะคะ คุณค่ะเนาะ <laughs> คุณ เพราะว่ามีไพ่ของ King of Swords การมาหา การพุ่งตัวมาหา การอยากได้ตัวของคุณนะคะ เพราะไพ่ Devil ขึ้นนะคะคุณ กับใครบางคนก็ประสบความสำเร็จนะคะ ในหน้าที่การงานมากๆค่ะ คุณนะ อ่า คุณเนี่ยเป็นไพ่ของหกคาถาขึ้นมา มีคนสรรเสริญนะคะ มีคนอ่า มีคนให้เกียรติคุณมากนะคะ อ่านะ คุณอาจจะดีลกับคนที่ อ่า ได้ได้ชัยชนะในเรื่องของการทำงานนะคะคุณ นะ อ่ามาดูสิคะ อือหือ คุณนะ อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คอยดูแลปกปักรักษาคุณสองคนอยู่นะคะ คุณขาเนาะ อืม เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ กับใครบางคนมีอุปสรรคนะคะ คุณนะ มันไม่ราบรื่น มันไม่ง่ายที่คุณสองคนจะมาพบมาเจอกันนะคะ มันค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคนะคะ ในความรู้สึกตอนนี้นะคะ ที่มีให้กับคุณนะคะ มาดูสิ อืม เหมือนไพ่ The Moon ขึ้นมานะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ อาจจะเปิดเผยไม่ได้นะคะ คุณขาเนาะ อ่า บอกใครไม่ได้ค่ะนะคะ หรือไม่ก็ไม่สามารถบอกคุณได้ หรือไม่ความสัมพันธ์ของคุณและเขายังไม่สามารถเปิดเผยให้กับใครได้รับรู้ได้นะคะ คุณขาเนาะ ไพ่ The Moon ขึ้นมาก็คือ กับอีกกรณีหนึ่งเขาก็คิดถึงคุณนะคะ ไพ่ The Moon ขึ้นมานะคะ คุณเป็นความคิดถึง เป็นความคิดถึงที่ไม่สามารถบอกคุณหรือบอกใครได้นะคะ ในความรู้สึกของเขาตอนนี้ที่มีต่อคุณนะคะ คุณคะ เอาละค่ะ วันนี้สั้นหน่อยนะคะ ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าตรงก็เก็บไว้ ถ้าไม่ตรงก็โยนทิ้งไปค่ะ รับเอาพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆไปนะคะ ถ้าไม่ตรงก็ไปเลือกกองใหม่ค่ะนะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทาง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ คุณคะ เอาละค่ะ แม่หมอไปก่อนค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย